สวัสดีครับ พบกับผมดลชนะสอนกระวงผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์จาก Ford VP เพชรเกษม 77 ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในรถ Ranger Wildtrak ครับ ซึ่งเป็นที่สอบถามกันมาเยอะมากนะครับสำหรับฟีเจอร์ Mykey ในรถรุ่นนี้ครับ ก่อนที่เราจะไปชมว่ามันตั้งค่าอย่างไรนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับสำหรับรุ่น Wildtrak นะครับ เราจะใช้ปุ่มควบคุมบริเวณ ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ ใช้แค่ปุ่ม 4 ทิศทางแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ เราต้องไปที่เมนูก่อนครับ โดยกดปุ่มซ้ายครับ 1 ครั้ง หน้าจอจะพามาที่ปุ่มเมนูนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เราไปเลือกที่การตั้งค่าครับ กดโอเคเข้าไป แล้วก็เลือกที่ Mykey ครับ หลังจากเลือก Mykey แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการสร้าง Mykey นะครับ ให้เลือกที่สร้าง Mykey ครับ กด 1 ครั้งนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนว่าให้เรากดโอเคค้างไว้นะครับ เพื่อสร้าง Mykey ครับ เราก็กดโอเคค้างไว้จน หลอดเต็มนะครับ หลังจากที่เรานำกุญแจไปวางที่ช่องแก้วช่องที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะแสดงสถานะเมนู ดังกล่าวนะครับ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ ในตัวแรกเลยก็จะเป็นสถานะ Mykey นะครับ เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้ครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปดูก็จะเห็น 1 Mykey ใช่ไหมครับ แล้วก็บรรทัดที่ 2 จะเป็น 0.0 Mykey กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือ Mykey ที่เราใช้เนี่ย เราสามารถ record หรือว่าจดจำได้ว่ารถเนี่ยขับไปกี่กิโลแล้วนะครับ ส่วนบรรทัดที่ 3 นะครับ 1 admin key หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่า 1 admin key เนี่ยเป็นกุญแจหลักนะครับ ดอกหลักนั่นเองครับ ส่วน 1 my key เป็นกุญแจสำรองที่เราตั้งค่านั่นเองครับ ถ้าเราตั้งค่าไม่สำเร็จนะครับ เขาจะเขียนว่า 2 admin key ก็คือจะยังไม่ได้สร้าง my key นั่นเองครับ กดกลับออกมาครับ ในฟังก์ชันที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ระบบนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อนะครับ มีการชนจนหัวฉีดตัดการจ่ายน้ำมัน หรือถุงลมนิรภัยทำงานครับ ระบบนี้ก็จะเป็นระบบที่ช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ โดยใช้ซิงค์นะครับ ในการโทรไปหา 1669 นั่นเองครับ แนะนำให้เลือกเป็นเปิดเสมอนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ กดกลับออกมาครับ ฟังก์ชันที่ 3 ก็จะเป็นโหมดห้ามรบกวนนะครับ ห้ามรบกวนเราก็สามารถเลือกได้ว่าให้เปิดเสมอหรือ ผู้ใช้เลือกได้นะครับ แนะนำให้เปิดเสมอเพราะระบบนี้ ในกรณีที่เรากำลังฝึกหัดให้ ลูกขับรถยนต์หรือว่า แฟนนะครับขับรถยนต์เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เรารับสายในขณะขับขี่นั่นเองครับหมายความว่า ถ้ามีใครโทรมานะครับถ้ามีใครโทรมาระบบของตัวรถจะทำการตัดสายให้อัตโนมัติเลยนะครับ กลับออกมา Advanced Track คืออะไรนะครับตัวนี้เข้าไปครับปุ๊บ ตัวนี้จะเป็นระบบควบคุม การลื่นไถลของตัวรถนะครับก็คือ TSC นะครับ Traction Control อะไรต่างๆที่จะช่วยเหลือผู้ขับขี่ให้ควบคุมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราก็เปิดไว้เสมอ ครับตัวนี้ ต่อมานะครับพิเศษเลยในระบบ Mykey หรือกุญแจสำรองของเราเนี่ยสามารถ คุมความเร็วได้นะครับซึ่ง พอเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะสามารถจำกัดความเร็วสูงสุดของกุญแจได้นะครับ มากที่สุดก็คือ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือไม่ควบคุมความเร็วก็สามารถทำได้ครับ ในที่นี้ครับผมอยากจะ แนะนำที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะจะเป็นความเร็วเริ่มต้นที่ไม่เร็วจนเกินไปนะครับในการ ฝึกขับรถหรือการใช้ Mykey นั่นเองครับ และนอกจากนั้นนะครับเมื่อเราตั้งค่าจำกัดความเร็วแล้วนะครับเราก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันเตือนความเร็วครับ เมื่อผู้ขับขี่นะครับ ขับถึงความเร็วที่กำหนดนะครับระบบจะแจ้งเตือนผู้ขับขี่ว่าผู้ขับขี่ขับเร็วเกินไปแล้วนะเกือบถึงความเร็วที่จำกัดแล้วนะครับ ให้ควบคุมความเร็วไว้ ในความเร็วที่เหมาะสมนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อกี้เราเลือกที่ความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็สามารถแจ้งเตือนได้ที่ความเร็ว 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในลักษณะนี้ครับ กดกลับออกมาครับ เมนูนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับจะเป็น เมนูจำกัดระดับเสียงนะครับ หลายคนถามว่าระดับเสียงของอะไรล่ะนะครับก็จะเป็นระดับเสียงของลำโพงนะครับหรือการเปิดเพลงอะไรต่างๆเพื่อไม่ให้เสียงดังจนเกินไปที่จะมารบกวนสมาธิของผู้ขับขี่นั่นเองครับแนะนำว่าให้เปิดไว้จะดีกว่านะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น เมนูที่เราใช้สำหรับลบ Mykey นะครับก็คือยกเลิกการตั้ง Mykey นั่นเองครับ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองกดกันเลยครับ ระบบก็จะแจ้งว่าให้กดโอเคค้างไว้ครับเพื่อลบ Mykey ครับ แล้วก็แจ้งเตือนว่า Mykey ทั้งหมดถูกลบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา recheck สถานะของ Mykey กันครับว่ามันลบไปจริงหรือไม่ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้จะเป็น 0 Mykey แล้วก็ 2 Admin Key แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เรายกเลิกเรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงครับ ตั้งค่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับ Mykey ในเจ้า Ford Ranger Wildtrak ครับ และการใช้งานอื่นๆ ก็สามารถติดตามชมได้ท้ายคลิปนี้หรือว่าลิงก์ใต้ description นี้นะครับ สุดท้ายนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา Ford VP เพชรเกษม 77 ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ